าวดี Qatar Airways กลับมารับคนไทยแล้วค่ะ รายได้หลักแสน route บินทั่วโลก บ้านฟรี รถรับส่งไปทำงานฟรี ยูนิฟอร์มฟรี ซักรีดฟรี ภาษีก็ไม่ต้องจ่าย โอกาสดีๆแบบนี้นะคะกำลังรอคนไทย สมัครได้ทั้งชายและหญิงเลยนะคะ เขาไม่จำกัดอายุนะ ลูกศิษย์โค้ชแหม่มอายุ สามสิบ กว่าก็ติดปีกกาตาร์ได้ค่ะ วุฒิการศึกษานะคะเขารับแค่ม หก ขึ้นไปก็สมัครได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าวุฒิม หก เทียบเท่าไม่ว่าจะเป็น ปวช ปวส หรือใครที่จบปริญญาตรีไม่ว่าจะจบสาขาใดก็สมัครได้นะคะ ไม่ต้องใช้คะแนนโทอีกเลยนะ ขอแค่ให้สื่อสารภาษาอังกฤษได้คล่องนะ แล้วเขาก็ไม่จำกัดส่วนสูงด้วยนะคะ แต่จะมีการเอื้อมแตะปกติอะเขาจะเขียนไว้ว่าเอื้อมแตะสองหนึ่งสองใช่ไหม แต่เอาเข้าจริงอ่ะจะเอื้อมแตะที่ สองร้อยสิบสี่ เซนเขย่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นฝึกกันไว้ค่ะ มีลูกศิษย์โค้ชแหม่มสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ก็ติดปีกกาตาร์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นฮึบๆเลยค่ะ ใครที่อยากจะเป็นลูกเรือกับสายการบินอันดับหนึ่งของโลกแบบ Qatar Airways นะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง หนึ่ง มีนาคมเลยนะคะ แต่โค้ชแหม่มจะใบ้ให้ บางทีคนสมัครเยอะเขาอาจจะปิดรับสมัครก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นรีบสมัครตั้งแต่คืนนี้เลยนะ แล้วถ้าใครอยากจะเป๊ะปังเหมือนกองทัพลูกศิษย์โค้ชแหม่มที่ติดปีกกาตาร์กว่า สองร้อย กว่าคนแล้วนะคะ รีบทักโค้ชแหม่มมาค่ะ โค้ชแหม่มรอติดปีกห้าดาวให้กับทุกคนอยู่ค่ะ